Aunt With Cher สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบหกสำหรับการเลี้ยงหนานนะคะ
การเลี้ยงหนอน ไหนดักแด้เป็นยังไงออกมายังคะ
ยัง อยู่
ยังเลย อันไหนน้องสามคะ
นี่เราสลับตรงนี้นะเนี่ย
อันไหนน้องสามคะ
อืมอันนี้รักษาจะสิ
น้องสามตอนนี้นะ สิบเจ็ดวันแล้วยังไม่มาเลย
อืม
ส่วนน้องเก้า เอ้ยน้องสิบเพิ่งเก้าวัน
อืมใช่
เพิ่งเก้าวัน ทีนี้เราก็มารอลุ้นว่าเขาจะเป็นอะไร อ่า แล้วจริงๆเราไปดูมา ถ้าเราอ่านผ่านๆใช่ไหมคะเฌอแตม อ่านผ่านๆอ่ะ เขาจะบอกว่าระยะดักแด้ของผีเสื้อก็คือ สิบถึงสิบห้า วัน แต่พอเราไปอ่านคู่มือ คู่มือที่แปมเคยเปิดให้ดูจำได้ไหม
ได้
ที่เขาบอกว่ากินอะไรบ้างใช่ไหม อันนั้นนะคะ อายุการเป็นดักแด้ ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อไม่เท่ากันนะ แต่ละสายพันธุ์ อย่างสายพันธุ์แรก นี่สายพันธุ์อะไรคะ
ใส่พันธุ์หนอนมะม่วง
หนอนมะม่วง บาลอนใช่ไหมคะ
ห้าถึงเจ็ดวัน
ใช่ อายุ อายุที่เขาเป็นดักแด้ ห้าถึงเจ็ดวัน จะเป็นผีเสื้อนะ แล้วผีเสื้ออะไรอีกนะ
ผีเสื้อหนอนส้ม
หนอนมะนาว
หนอนมะนาว
อายุเท่าไหร่คะดักแด้
อายุ อายุสิบถึงสิบเอ็ดวัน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 
สิบถึงสิบเอ็ดวัน แล้วผีเสื้อหางติ่งอะคะ
ผีเสื้อหางดิ่ง สิบห้าถึงสิบเจ็ดวัน
อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวแป้มจะอธิบายให้ฟังว่าของเราอะแป้มเช็คมาแล้วว่ากี่วันบ้าง
รอ
บาลอนหนอนมะม่วงของเราไม่ใช่ห้าถึงเจ็ดวัน เราเจอเขาอะเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นดักแด้มากี่วันแล้ว ใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนที่เราเอามาเลี้ยงไว้ในกรงอะเลี้ยงดักแด้อะเก้าวัน ไม่ใช่ห้าถึงเจ็ดวัน ไม่ตรงตามคู่มืออะแสดงว่ามันอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้เนาะ อาจจะไม่เป็นตามคู่มือเสมอไป
อืม
และหนอนมะนาวอ่ะ ผีเสื้อหนอนมะนาวหนูว่าตรงไหม ลองทายสิ
จัง
ลองทายสิตรงไหมคะ
เสื้อหนอนมะนาว
เขาบอกสิบถึงสิบเอ็ดวันหนูว่าตรงไหม
ไม่ตรง
จะตรงคู่มือไหม
ไม่ตรง
อ่า ผีเสื้อหนอนมะนาวของเรามีน้องหนึ่ง เก้าวัน เร็วกว่าคู่มือหนึ่งวันใช่ไหมคะ
อืม
น้องสอง สิบวันตรงตามคู่มือ น้องสี่ สิบวัน น้องห้า เก้าวัน น้องหก เก้าวัน และน้องเจ็ด เก้าวัน
เอ้า
มีตรงตามคู่มือสองตัว อีกสี่ตัว เร็วกว่าคู่มือหน่อยนึง หรือเขาอาจจะกินอิ่มแน่นเลยสมบูรณ์เร็วหรือเปล่านะ
เหรอ
ไม่รู้เลยอะ
เอ๊ะ
แล้วก็ผีเสื้อเซอร์ไพรส์ของเราใช่ไหมน้องหางติ่ง
ใช่
ที่ที่อยู่ดีๆก็โผล่มา คู่มือบอกว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด วัน หูครึ่งเดือนเลยนะ
หรอ
นานมากเลย
หรอ
แต่รู้เปล่าน้องก้าวของเราอะตัวแรกใช่ไหม ออกมาในระยะที่เป็นดักแด้แค่เก้าวัน
อู้
เร็วกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะ
ใช
เร็วกว่าคู่มือ่เยอะเลย
อืม
ส่วนน้องแปดอะ สิบเอ็ด วัน
หรอ
เร็วกว่าคู่มือสี่วันค่ะ
หรอ
แต่ทีเนี้ยเราลังเลเนี่ยน้องสามกับน้องสิบอะ
มันจะไม่ออก
ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นหางติ่งหรือเปล่า
หนูว่านะ
เพราะหนอนมะนาวน้องสามไม่น่าใช่หนอนมะนาวแล้วหนอนมะนาวเขาสิบถึงสิบเอ็ดวันนี่สิบเจ็ดวันเลยมาตั้งหกวันใช่ไหมคะ
เขาอาจจะเป็นผีเสื้อสายสายพันธุ์อื่นที่หน้าตาคล้ายหางดิ่งกับหนอนมะนาวก็ได้
อืมแต่แปมไม่เห็นตัวหนอนกับดักแด้อย่างนี้ในสายพันธุ์อื่นเลยอะสิคะ
หรอ
ใช่เห็นแค่หางติ่งกับหนอนมะนาว
หรอ
ป้าแอมว่าเขาเป็นหางติ่งเพราะหางติ่งน่าจะใกล้ๆกันหน่อย
ก็ว่าเขาเป็นหาง
เพราะหางติ่งเขาบอกว่าสิบห้าถึงสิบเจ็ดวันใช่ไหมอันนี้ก็สิบเจ็ดพอดีอาจจะมาพรุ่งนี้ก็ได้ไหนดูสิ
ใช่ แล้วก็ว่าเขาเป็นหางดิ่ง
ไหนดูสิหนูว่าเขาจะมาไหมนะ
ไม่มา
ยังยังไม่มีสีอะไรเลยอะน้องรู้ตัวไหมเนี่ยว่าน้องต้องออกอะ
อุ้ยตัวนี้มีสีเข้มแล้วนะเนี่ย
เหรอขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอ่ดูหน่อยแอมยังไม่เห็นเลยตรงไหนเข้มอะคะเข้มหน่อยหนึ่งเหรอ
ใช ด้านนี้
อืมแล้วเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยอะ
อ่า
ถ้าเขาออกมาไม่ทันเขาก็ต้องไปด้วยเหรอ
ใช่เย้พาผีเสื้อไปเที่ยว
เหรอ
อืม
แล้วถ้าเขาเป็นเอ้ยถ้าเขาเป็นผีเสื้อตอนที่เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ต้องปล่อยเขาที่ต่างจังหวัดอะเหรอ
อ้าว
เขาจะไม่ได้ไปเที่ยวไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอ้เศร้าอะไรคะ
หนูไม่อยากให้เขาไปเที่ยวไกลหนูอยากให้เขาอยู่ที่บ้านเรา
แล้วตัวอื่นยังอยู่ไหมที่บ้านเราอะ
ไม่อยู่
<laughs> เศร้าทำไมอะคะปล่อยที่บ้านเราเขาก็ไปที่อื่นใช่ไหมเขาก็ไปเที่ยวอยู่ดีเขาไปใช้ชีวิตแล้วเขาก็มีลูกแล้วก็แอะ
บาย
อืมทำหน้าที่เขาเสร็จเขาก็ตายโอเคอัปเดตเท่านี้พอ
ดีนี่นะเออบาย
<laughs> โอเคค่ะอัปเดตเท่านี้พอเนาะนอนแล้วเนาะ
โอเค
นอนแล้วเนาะรอผีเสื้อมาทั้งวันแล้วเนาะ
อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดจะเป็นครั้งแรกที่หนูได้นอนเตียงสองชั้น
เนาะเสร็จคุณไนท์ละปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
Say good night นะ บ๊ายบายฝันดี Good night นะดักเด้ Good night นะดักเด้
พรุ่งนี้มาดูใหม่เนาะ
ฝันดีนะดักเด้ฝันดีนะดักเด้
พรุ่งนี้มาดูใหม่เนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ